เดี๋ยวพี่ว่าไม่อยู่เลยเหรอ
ไอ้กว้าง
ฝากของมา
ก็อย่าล้มนะ
แนมเราบนหลังคา
อย่าล้มนะกูเอามาเชฟสับติดอยู่แหละ
ฝากของมาให้พี่ยา
เขาจะพูดนะเอลลี่ฝากมาให้
สับขาหลอก
แล้วก็มีชนเผ่าอีกตัวหนึ่งอ่ะไอ้เหี้ย น่าโดนมาก
นี่ไงกูบีบคอไปแล้วกูรอแบบมันมาต่อยกูยืนกัดฟันอยู่ไม่พูดอะไรแต่ไอวิ่งไปบีบคอ
ตำรวจอะ
แคสไว้
ยิงม้าเหรอ
อึกอ่ะ
แบทวิวแบทวิวมาว่ะ
พี่เกี่ยวกับเบลล่างเลยพี่
ใช่แบทวิว
กัปตันดูนี่
อะไร
บอกเลยว่ามีดุ้ง
อะไรอ่ะ อะไรอ่ะ
จอเลยดูอยู่ปะ
เออ
อ่ะ
เดี๋ยวนะ ชนเผ่าหลบก่อน
เป็นเผ่าหลบก่อนเลย
ผมก็เลยจะไปบุกสอนอ ถึงหน้าสอนอแล้วเนี่ย
มันกำลังทำคดีอยู่อ่ะ
อ่าได้
บุกได้ปะ
อ่าได้เลย
ยังไม่ได้ให้มันจบเคสตัวนึงก่อน
ได้
ดูอยู่ปะ
ดูอยู่
ดูอยู่
โอเคดูนะ
ใครอ่ะพวกไหนอ่ะ
ไอ้คุณ
เมื่อกี้เหรอ
เนี่ยโดนแค่2 นัดเองตาย1 2เห็นไหมเนี่ยล้มตายลงอีแวน
โอ้โห
ไอเฮียสับเป็นปืนกลเลยปั๊ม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 
ไปเราปูเสือกลับบ้าน
กู
แม่งมันโดนอีแวน2 นัดกับธนูอีกทีหนึ่งตายเลย ไอตัวแรกอะดูนะ
ไปพับเสือกลับบ้านกัน
กลับบ้านกันเรา
ไปเลยรอไม่จบ
ไม่พับ
ไปเฮ้ยชื่อแรงว่ะ
มัน
ผมรู้ว่าได้
ไม่มันไม่ได้แรงเพราะมันไม่ได้แรงอีแวนอยากให้ดูธนูเมื่อกี้ธนูไฟ
อ๋อนายดูธนูไฟ
ใช่
เพราะจริงอีแวนมันต้อง8 ลูกถูกไหม
แม่งดูแล้วกูท้อเลย
ซ้ายแต่แม่มาแล้ว
นี่ไง
ไข่วะเนี่ย
มาแล้วเนี่ยแหละ
แล้วคือบอกเลยว่าอีแวนยิงเร็วก็ใช่แต่ปืนมันไม่ตรงเป้า
สวัสดีนะ
สวัสดี
เห็นท่านรองนายอำเภอข้าหรือเปล่า
อ๋อ
โอ้
นายอำเภอ
ตายสิข้าไม่ได้
รองนายอำเภอเหรอ
โอ้ยมาเยี่ยมเยียน มากันซะเยอะเลย
ไม่ได้มาเยี่ยมเยียนข้าแค่มาหาทาวิทนิดหน่อย
บอสวิทไม่อยู่ตอนเนี้ย
จริงหรือเปล่า
ไม่อยู่อ่ะหายไปไหนไม่รู้ละ
งั้นก็ขอเดินไปดูหน่อยละกัน
ได้
เชิญ ไปเราตามเข้าไปนะ
อยากถือขวาน
เผื่อว่าพวกเขาจะทำอะไรที่แบบว่าพี่เลน
อยากสับเลยรอสับอยู่
สวัสดีเราได้เจอกันอีก
เป็นพ่อสองคนนะครับมัน
ไอ
ข้
าทำอะไรหรือ
แม่นางคนนี้มันปากดีมากเลย
ไม่อยู่
เอ๊ะใครบอกอะไรปากดีปะ
ข้าก็ไม่ได้ปากหมาเหมือนท่านนะ
โอ้โหเจ้าใจเย็นไว้สิ
แล้วท่านโดนแน่ล่ะ
เหี้ยกูตกใจ
ไอ้ไม้หัวท่านไว้
เก็บหัวหมาของท่านไว้ให้ข้า
เดี๋ยวจนบอกพวกมันมีหัวน้ำตาลกับ หัวอะไรนะ
หัวหมา
หัวหมาป่า
สองตัว
ทั้งสองคนเลย
เออหัวหมาป่าสองตัว
ไม่อยู่ไม่อยู่ไม่มีใครอยู่เลยสอนอโล่ง
เหี้ย แล้วไอ้พวกนี้มันได้ทำอะไรเอลดี้ไหม
นี่แหละ
หัวหมาป่าเลย
ชนเผ่าด้วยชนเผ่าอ่ะแต่แอลลี่ฆ่ามัน
สวัสดีคุณตำรวจ
อยู่
พ่อกูเดินอย่างนั้นอะเฮ้ย
โอ้เชิญทำธุระก่อนเลย ได้ ตามสบาย
เราเคสนอกก่อนจ้าเราเคสนอกก่อน
เคสนอกก่อนเลยไหม
เกณฑ์นอกที่ทำร้ายอ่ะ ทำร้ายไออ่ะ
ตำรวจไว้ที่หลังตำรวจไว้ที่หลัง
ใช่เนี่ย
ให้ต้องให้ไอไปคุยด้วย
เจ้าควักมีดเข้ามาทำไมอ่ะ
คนนี้ชื่ออะไรนะมีตะคนใส่หมวกนะ
หนึ่งระวังระวังนะมันถือขวานมาขวานมาเหมือนกันข้าพเจ้าระวัง
ใช่ข้ามีเรื่องจะคุยกับตำรวจคาราวานควรดูแลนายอำเภอ
เป็นคนไหนวะ
ไม่ใช่มาดูแลตำรวจนะ
เนี่ยผมอยู่นี่
ใช่ไหม
ใช่ไหมเนี่ยที่ยืนข้างผม
อย่างหน้าที่ของพวกเจ้า รองนายอำเภอ
เจ้าตำรวจ
แล้วมันยุ่งอะไร
ข้าไม่ได้มีธุระกับรองนายอำเภอด้วยนี่
ฉันก็ไม่ได้มีธุระอะไรกับพวกท่านฉันแค่มาเฝ้าระวังนะ เพราะพวกท่านจะทำอะไรที่แบบว่า พี่เลนเสียงปืนยิงไฟโอ้โหไฟตกเป็นฝนเลยในเมืองของฉันนะ
เออ
มาดูเฉยๆนะ
โอ้ยเหี้ยมันขึ้นอยู่
ทำไมมีกันแล้วไป แต่ฉันก็ไม่รู้ว่าผบ.ทวิตเขาอยู่ไหน
พี่เจไปล่างเลย
ไอ้วูดดี้ก่อนเลยมันไส้
วันนี้ต้องมี
ถ้าพร้อมเปิดเลยหนู
มีเรื่องคุยกับทวทวิตหน่อย
พี่จาวฝากขวานให้ไอ้นั่นดิ
ให้ไอ
ให้ใคร
เออก็ลองถามเจ้าหน้าที่ตำรวจผู้น้อยสิ
ไอใจเย็น
ไอ้แบทยูอยู่ด้วยแบทยูอยู่ด้วย
ไอรอประกบใครสักคนหนึ่งเอาที่ชัวร์ๆว่าประกบ
เดี๋ยว
แม่งตายได้เลยอะไอ
เดี๋ยวแป๊บนึงนะอย่ารีบเปิดเรารีบเปิดเราเดินสองคาราวานแล้วเราต้องแยกไปทีละคาราวานตอนนี้เราอยู่สองคาราวานเลย
นี่เรากำลังจะโดนลุม
position ไม่ดีเว้ย
เราโดนล้อมแล้วเราโดนล้อมแล้ว
โอเค
เออ
เราโดนล้อมแล้ว
ไปรอทาวิตฝั่งร้านหมอดีกว่าป่ะทุกคน
เออ
โอ้ได้สิไปเลย
ปีกออกมาก่อนปีกออกมาก่อน เดี๋ยวถ้าตำรวจไม่ออกมันเดินตามมาก็เล่นมันเลยเดี๋ยว
โดน
แล้วมันตามไง
ตามมาตามมา
มันตามมาให้มันตาม
ตามไม่ตามไม่
มีคนในคาราวานนี้ทำอะไรเจ้าเลยเดี๋ยวดิ
ไม่ พวกนี้แหละพ่อมันตีข้า
มีใครบ้าง
โดนนี่ไงตีแรกโดน
ที่ใส่หมวกไอ้ที่ใส่ขาวกับไอ้หมาป่านั่นน่ะตีข้ากับไอ
ไอ้วูดดี้
วูดดี้มันตีมันแค่เอาปืนแล้วก็ตบทีเดียว
ตบก็นับ เอาอย่างนี้
ร้านอาหารรูทบอย
ใช่ร้านอาหารรุ
ทุกคนล็อกคนละตัวทันไหม
ทัน
ต้องไปยืนให้มันมาอยู่ใกล้ๆนะไปยืนให้มันมาล้อมอ่ะเราถึงจะล็อกได้นะ
เอาที่เหลือ
หัวหมาป่าอยู่นี่
เออ
อยู่หน้าร้าน
วูดดี้กับคนนั้นฆ่าทิ้งซะ
ไปเรียกมันมาคุยดีกว่าจ่าตรงนั้นนะ
ตาแบดเดี๋ยวบอกว่าเดี๋ยวข้าถามหน่อย เจ้าทำอะไรลูกข้าหรือเปล่าแล้วข้ามาจาก็เปิดเลยนะ
ต้องเรียกมันมาคุย
ต้องให้พี่เจ้าอยู่ใกล้ๆอ่ะใกล้ๆตาแบดอยากจะสับคอกันก็พอ
อ๋อไอหมีก็อยู่เนี่ย
โยนไปเลยโยนขวานไปก็ตายมั้ง
ไอหมีไหน
ไอหมี
น้าก็มาดิน้าก็มาดิน้าอยู่
ใช่อยู่
อย่าให้มันขึ้นไปบนสะพานข้างบนนะโอ้โหตำรวจ
แบดถามเลย
พี่เจ้าใจเย็น
จะเจ้าอย่าปาผมนะ
ฉันขอถามเลยหน่อยได้ไหม
ออกห่างให้หน่อย
โอเคไม่ออกห่าง
มีใครได้ยินฉันหรือเปล่า
เดี๋ยวไอ
ขวานตาเจ้า
ไอเตรียมธนูไฟไอเตรียมธนูไฟไอเล็งแต่คนที่ไม่ใช่คนของเรา
อย่าเพิ่งยิงนะ
ได้ยิน
ฉันถามอะไรหน่อย
เนี่ยใครเนี่ย
ว่าพวกเจ้าได้ทำอะไรลูกสาวข้าหรือเปล่า
ไหนอะลูกสาว
ตาแบดโดนยิงแน่นอนเลย
เอาเอลลี่มายืนยันหน่อยสิ
ไปเลยพี่
ใส่กระเป๋าไม่
เฮ้ยแต่เจ้าโดนประกบเฮ้ย
นี่พ่อช่วย
พี่เจ้ามาดิ
คอมัน
แต่เจ้ามา
ข้าพเจ้าเปิดเลย
พี่เจ้าเปิดเลย
แต่เจ้ามันขึ้นข้างบนแล้วนะ
ตำรวจมาตำรวจมา
เฮ้ยช่วยด้วย
มาแล้วตำรวจ
ไอ้เหี้ยกูโดนแบทวิวผากไอ้สัตว์
ตาย พอหนูขอโทษ cancel ละ
โดนไฟแล้ว
ไม่ทันเลย
cancel
โทษทีโทษทีโทษที